สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องวันนี้มาอยู่กับผมเพชรนะครับน้ำบาซาน่า243วันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ้ยวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map Theme Park Tycoon 2นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมาพาทัวร์สวนสนุกแห่งใหม่นะครับนะ ซึ่งนี่ใหญ่โตไหม นี่ใหญ่โตมากนะครับนะ โอเค ชื่อสวนสนุกมาแนะนำมาเลยดีกว่า ซึ่ง 5 ดาวนะครับนะรับประกันโดยมีรูปปั้นนะครับนะ 5 ดาว นี่ก็จะมีโลโก้สวนสนุกนะครับนะ โอเคตรงมาตรงนี้ดอกไม้นะครับนะ เพื่อตกแต่งนี่เป็นแผนที่นะครับนะ อันนี้แผนที่นานแล้วนะครับนะ ผมทำนานแล้ว นี่ครับเดี๋ยวพาทัวร์ของอันเก่าก่อน <coughs> นะครับนะ เหมือนเดิมเกือบ 100% นะครับนะ นี่ครับตรงนี้ แต่มันจะมีโมโนเรลรถไฟฟ้าผ่านนะครับนะนี่รถไฟเหาะครับ แล้วก็ทางเดินเยอะแยะ แล้วก็ทางเข้าสวนสนุกครับ นี่ แล้วก็อันนี้ทุกคนต้องมาให้ได้ครับ คือปราสาทราชวังนะครับนะ ปราสาทของผมเอง แล้วก็อันนี้เป็นทางเข้า แล้วก็เดินตรงไปนู่นนะครับนะ ตรงนู้น ไม่บอกนู่นคืออะไร ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ห้ามพลาดนะ เป็นเครื่องเล่นที่ห้ามพลาดนะครับ ใครมาสวนสนุกผมต้องมาเครื่องเล่นนี้ตลอดนะครับนะ เพราะว่ามันสวยงาม เฮ้ยผมลืมรีวิวนี้เลย รีวิวป้ายนะครับผม ก็จะบอกว่าจะมีงานอะไรบ้างนะครับนะ อย่างแรกคือ วงดนตรีหมอลำเพชรน้ำหนึ่งนะครับนะ แสดงทุกวันเวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาณสวนสนุกของผมเองนะครับนะ นี่ครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยเผื่อฝรั่งเขาอ่านไม่ออกนะครับนะ แล้วก็มีโลโก้ผมกับแบบนี้นะครับนะ <coughs> อันนี้เป็นทีมชาติ เอ้ย อันนี้เป็นโลโก้ของประเทศไทย นะครับนะ แสดงถึงเราเป็นคนไทย นะครับนะ นี่ตรงนี้คนละ29 คน นะครับนะ นี่อันนี้โลโก้สนุกผมนะครับนะนี่ สนุกอันใหม่ อันนี้ก็เป็นป้ายไว้อะไรนะครับนะ ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับนะต่อการเสด็จสวรรคตนะครับนะ นี่ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้เลย มีโบไว้อะไรด้วยนะครับนะ นี่แต่อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับนะ จะมีแบบของภาษาไทยอยู่นะครับนะ อันนี้เป็น ป้าย 600 วันของสวนสนุกผมนะเพราะว่ามันใกล้ 600 วันของสวนสนุก ผมที่ก่อตั้งมาแล้วนะครับนะ เราให้ดูเนี่ย588 วันแล้ว อีกไม่กี่วันนะครับนะ อีก10 12 13 กว่าวันก็จะครบ 600 วันแล้วนะครับนะ เกือบ 2 ปีแล้วสวนสนุก ผมแค่ลบสวนสนุกแล้วมาทำอันใหม่นะครับนะ แต่ ไออันเดิมมันนั้นยังอยู่นะครับนะ โอเค นี่ครับคือ ทางเข้าเหมือนเดิม อะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเคเมื่อกี้ไปเปิดพัดลมมานะครับนะอันนี้ก็เป็นรูปปั้นผมนี่เองนะครับนะบาซาน่า23ชื่อของสวนสนุกก็ BZN ก็มาจาก ชื่อของใน Roblox ของผมเนี่ยบาซาน่าก็ย่อเป็น BZN นะก็คือสวนสนุกบาซาน่าปาร์คนั่นเอง ครับนะมาเครื่องเล่นแรกกันเลยเครื่องแรกก็คือ โหนสลิงขึ้นฟ้าแล้วดิ่งลงมานะครับนะ แต่คนอาจเคยเล่นแล้วนะครับนะในสวนสนุกอันนี้คือที่แสดงวงดนตรีหมอลำนะครับนะแต่ตอนนี้กำลังแสดงอยู่นะครับนะนี่ นี้นะครับนะนี่ก็ป้ายสวนสนุกมีเกือบทุกที่ครับป้ายแมปพื้นแมปแผนที่ อันนี้ก็เป็นไวกิ้งครับ ไวกิ้งโจรสลัด ตรงนี้ก็จะเป็นโกคาร์ท นะครับนะนี่คนกำลังขับเล่นกันเลย กฎกติกาก็คือขับชนกันเองนะครับนะลองเล่นดู อะไรอ่ะอ๋อนี่ เนี่ยต้องขับชนเอานะนี่ขับชน เนี่ยข้างหลังนะจะได้1แต้มครับขับชนคนหนึ่งโอเคแค่นี้แหละ สำหรับเครื่องเล่นนี้นะครับนะอันนี้เป็นร้านไอศครีมข้างหน้านะครับนะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ผู้ชายจะเป็นสีฟ้าผู้หญิงจะฝั่งนี้นะครับนะ ข้างบนก็จะมีโลโก้สวนสนุกไม่ใช่แมปนี้นะครับนะ อันนี้ นะครับนะนี่ป้ายอันนี้ของภาษาไทยนะครับนะป้ายไว้อะไรก็มีแต่ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็นร้านอาหารแหละ แต่ว่า ค่อยทำนะ ไม่ได้ทำมา เขียนลงมา <coughs> อันนี้ขึ้นบันไดครับเป็นแม่น้ำ ซึ่งผมลืมวางถังขยะ โอ้ลืม ครับนะโอเคตรงมาตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นป่า นะครับนะข้างบนก็จะเป็น รถไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็น ม้าหมุนนะครับนะม้าหมุนทุกสวนสนุกต้องมีอันนี้อะไร นี่ป้ายของสวนสนุกผมเองนะครับนะป้ายว่าเปิดแล้วเดินทางมาหมดนู่นเลย มันสมจริงนะ อันนี้ถ้าเราขึ้นไปมันจะเป็นรถไฟฟ้านะลองนั่งไหม รถไฟฟ้ามันมี3สายครับ อันนี้น่าจะเป็นสายสี เหลืองนะครับนะอันนี้ไอ้ข้างบนสายสีเขียวแล้วสายอีก ฝั่งปราสาทจะเป็นสายสีส้มนะครับนะอันนี้ที่เรายืนอยู่เป็นสายสีเหลืองนี่ครับมาแล้วครับสายสีเหลืองนู่นครับ มี3สายครับเพื่อให้ คนนั่งเพียบเลยนะครับนะ เนี่ยคนนั่งหลายคนเลยโอเคผมนั่งด้วย นี่แต่ผมไม่ขึ้นผมพามาดูเฉยๆนะครับรถไฟฟ้าโมโนเรล โอเคตรงมาครับสองข้างทางเป็นป่า แต่ป่าผมขี้เกียจตกแต่งหน่อยนะมันจะดูแปลกๆนะครับ ขึ้นไปก็เป็นรถไฟฟ้า นะครับนะตลอดทางเลยอันนี้ก็ป้ายสวนสนุก มันก็ไม่มีอะไรครับตรงไปนี่ด้านขวาครับ เป็นรถไฟเหาะ ที่แรกเลยครับที่สร้างอันแรกเลยรถไฟเหาะอันแรกที่สร้างของสวนสนุกนี้เลย นะครับ ตรงมาเรื่อยๆก็เจอแผนที่อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหอคอย ที่ขึ้นไปแล้วจะดิ่งลงมาครับ แต่แตกต่างกับทางเข้าตรงนั้นนะ นี่ครับนี่อันนี้เลย แล้วเลี้ยวขวามาก็จะเจอ ร้านอาหารครับกับร้าน ของชุดหมวกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้นะครับนะ ข้างบนรถไฟฟ้าสีเขียว นะครับนะ ตรงนี้มีขยะนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อันนี้คือเครื่องเล่นอะไรเหมือน รถเหมือนม้าหมุนนั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ใช่ม้า มันเป็น อันนี้นะครับนะอันนี้เป็นน้ำครับ บ่อน้ำตรงนี้ไม่มีอะไรครับ จากสร้างภูเขานะตรงนี้แต่ว่า ผมสร้างรถไฟเหาะรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับก็เลยสร้างไม่ได้ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ลืมตกแต่งนะครับสองข้างทางตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาครับส่วนมากคนอยู่แถวๆนู้นครับ โอเคตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆครับไม่มีอะไรครับ แล้วก็จะเจอห้องน้ำนะครับนะ ก็แผนที่อีกแล้ว แต่แผนที่ครับ นี่ มาตัวนี้จะมีเครื่องเล่นดู อันนี้เครื่องเล่น ตริ้วนะครับนะเครื่องเล่นตริ้วมันจะหมุนตริ้วเลยนะครับนะ เครื่องเล่นตริ้วนะครับนะ อันนี้เครื่องเล่น กระชากคนนะหมุนไปหมุนมาเหมือน ชิงช้าสวรรค์นะเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยเหมือนชิงช้าสวรรค์เลยแต่แค่เร็วกว่า แล้วก็เสียวกว่าหวาดเสียวกว่า อันนี้ก็เป็นทางข้ามไปนะครับเราจะข้ามไป นี่นั่งมาตรงนี้นะครับนะ โอเค แล้วก็ ผมนั่งรถไฟฟ้าดีกว่ารอรถไฟฟ้ามาดีกว่านะ จะได้รีวิวด้วยนะครับนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้วนี่มาแล้วครับ รถไฟฟ้า มาแล้วนั่งเลย โอเคครับนี่สีเขียวก็มาพอดีนะนี่สายสีเหลือง โอเคเรา อ้อมไปตรงนี้ครับแล้วก็จะไปวนอยู่ตรงทางเข้านะครับนะ โอเคไปกันเลย นี่ครับ นี่คือ นะครับอันนี้คือไม่บอกครับเดี๋ยวค่อยบอก <coughs> ตรงมาเรื่อยๆครับ ก็จะมาวนอยู่ตรงทางเข้าครับ นี่เรามาอยู่ตรงทางเข้าครับ ตรงนี้ค่อยไปนะครับนะ ผมจะไปทางขวาก่อน แล้วก็วนไปตรงปราสาท แล้วก็กลับมาตรงจุดนี้นะครับนะ โอเค รอให้รถไฟเหาะจอดก่อน เฮ้ย ไม่ใช่สิ ผมทำไมชอบเรียกรถไฟเหาะตลอดเลย รถไฟฟ้า โอเค ลงแล้วนะครับนะ ลงมาตรงนี้นะครับนะ ผมเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ทางเข้า โอเค เลี้ยวขวามาฮะ มานะครับ เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้าย ตอนนี้เราเลี้ยวขวาบ้างนะครับ เหลือตรงไปนะครับนะ อันนี้ก็แผนที่สวนสนุกอีกแล้ว ตรงมาอันนี้ ไม่บอกครับ มีทุกสวนสนุกที่ผมสร้างครับ นี่ครับ นี่ที่ฟาร์มเงินนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยใหญ่นะ อันเดิมใหญ่กว่านะครับนะ อันเก่า โอเค ตอนนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับนะ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ ที่เป็น signature ของสวนสนุกนี้เหมือนกัน ตรงมาเรื่อยๆนะครับนะ เลี้ยวซ้ายก็จะเจอสำหรับโซนสำหรับเด็กครับ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับนะ เด็กทุกวัยเล่นได้ครับ ยกเว้นเครื่องเล่นนี้ครับ ต้องเด็กอายุ10ขวบขึ้นไปครับนี่ เดี๋ยวอ้วกแตกนะ มีแต่เครื่องเล่นสะดวกสบายครับ ไม่ ตริ้วนะ ไม่เสียวสิ จะเป็นสะดวกสบาย อันนี้คือรถไฟเหาะ อันที่2ของ ที่นี่เลยนะครับนะ นี่ รถไฟเหาะ อันนี้ไม่เชิงรถไฟเหาะสิ แค่ รูปร่างมันเหมือนเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นตริ้วครับ เครื่องเล่นหมุนซักเหมือนซักผ้านะครับนะเนี่ย เครื่องเล่นนี้ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่มีอะไรนะครับนะ มาตั้งไว้เฉยๆ อันนี้สองข้างทางก็จะเป็นร้านขายของนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ดรีมเวิลด์เครื่องเล่นแบบนี้ ก็เห็นนะที่ดรีมเวิลด์ ไม่รู้นะครับนะ โอเค ตัวนี้มีสะพาน แต่สะพานตัวนี้ผมลืมวางถังขยะ วางลืมไฟมันก็ดูตรงนั้นนะครับ นี่ อันนี้ไม่มีขยะนะครับนะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าอีกแล้วครับ แผนที่ ตรงนี้ก็ คือ เครื่องเล่นที่เสียวมากนะครับนะ เด็กไม่ควรเล่นนะครับ เดี๋ยวอ้วกแตกได้ นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับนะ ทุกวัยเล่นได้ครับตรงนี้ มันจะดึงแล้วมันขึ้นไปแล้วมันก็จะปล่อยลงมาครับ ไปตรงน้ำพอดี แต่ผมไม่เล่นหรอก โอเค ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งครับ เอ้ย ผมลืมแนะนำเครื่องนี้เลย เครื่องเล่นนี้จะเป็นเหมือนที่ดรีมเวิลด์นะครับนะ เครื่องเล่นอันเนี้ยไม่รู้เรียกว่าอะไร จำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับนะ ห้องน้ำหญิงชาย แยก อันนี้เป็นรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มครับนี่มาแล้วแต่ผมไม่นั่งนะครับนะ นี่ รถไฟฟ้าสายสีส้ม มี3สายนะครับนะ ลงมาเรื่อยๆครับข้างซ้ายก็จะเป็นต้นไม้ครับและนี่ครับ signature ของสวนสนุกนี้แบบจริงๆครับ ปราสาทมงคลดีครับนี่ ปราสาทตั้งชื่อว่ามงคลดีครับ นี่เป็นทางเข้าครับ นะครับนะทางเข้าก็จะมีรูปปั้นของผมเองมงคลดีคือชื่อปราสาทครับปราสาทมงคลเนี่ยครับ โอเคข้างล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมันมีปืนใหญ่ด้วยเผื่อ คนแปลกหน้าเข้ามาครับนะ ข้างบนนี้ มาตรงนี้ทางขวาก็จะเป็นที่นั่งเล่นของ มงคลดีนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น กระดิ่งเอาไว้สั่นเรียกอาหารของมงคลดีครับนะ ตรงนี้คือห้องนอนของมงคลดีครับนี่ มีตู้หนังสือด้วยครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ แต่ละคนอาจไม่ได้สังเกตครับนี่มีระฆังอยู่ด้านบนด้วยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของคนรับใช้หรือของบุคคลสำคัญที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับนะ โอเคก็แค่นี้แหละสำหรับปราสาทแต่ดูยิ่งใหญ่ดีนะ โอเคออกมา เดินมาตรงนี้เฮ้ยเขาทำอะไรกัน เฮ้ยผมลืมสร้างทางออก โอ้ยผมลืมสร้างทางออกรถไฟฟ้าแป๊บนึง ขอโทษขอโทษขังเขาไว้ โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้คนเยอะๆนึกว่ามาทำอะไรกัน ที่แท้ติดออกไม่ได้นะครับนะนี่ก็เป็นแผนที่ ลงมาเรื่อยๆครับนั่นคือพ็อปที่ผมเอาไว้สร้างในอนาคต นะครับ หันมาด้านขวานี่ครับไม่มีคนมาเลย เป็นเมืองยุโรปครับเมืองยุโรป จะทำให้มันคล้ายๆ เหมือนดูฝรั่งเศสอ่ะ เขาเดินกันอย่างนี้แหละ นี่พีระมิดนะครับนะแต่ตอนคืนปราสาทสวยงามมากเลยครับนี่ สีทองอร่ามเลย โอเคตรงมาตรงนี้อู้นั่นเห็นอะไรไหมนะ เดี๋ยวค่อยให้ดูครับอันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้า ข้างขวานี่ก็จะเป็นเมืองยุโรปครับแล้วด้านซ้ายครับนี่ครับ ภูเขาไฟระเบิดครับ ภูเขาไฟครับ ว่าที่นี่คือเคยมีนกอินทรีติดอยู่ข้างบนนะครับนะ แล้วก็ได้ตกลงไปใน ปล่องภูเขาไฟครับทำให้ปล่องภูเขาไฟเกิดการระเบิดขึ้นนะครับนะ อันนี้คือเป็นแผนที่นะครับนะ อันนี้ผมอยากนำเสนอมากเลยเนี่ย คือโซนเครื่องเล่นเก่าครับ เนี่ยมันเครื่องเล่นมันสามารถเครื่องเล่นกับร้านอาหารมันสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเก่าได้นะครับนะกดตรงฟันเฟือง แล้วก็กดอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อยู่แถวๆนี้เลยครับ ไม่ใช่อยู่ข้างบนอีก หาก่อนหาก่อน อันนี้หรือเปล่า โอ้ใช่ครับ กดอันเมื่อกี้ครับนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเก่าครับนี่ มันอันนี้อันใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเก่าครับมันจะเป็นสีเหลืองๆโอเค รู้กันอยู่เนาะ แล้วก็ปรับลง ตรงไหนเนาะ นี่ตรงนี้ Show Legacy Content in View Menu นะมา ถ้าอยากให้มันเป็นแบบเก่าก็เปิดกดเปิด มันขึ้นสีฟ้านะครับนะ ถ้าอยากได้แบบใหม่แบบปัจจุบันก็ปิดมันเป็นสีเทานะนี่ เป็นโซนของเก่านะครับนะ ระลึกถึง วันเก่าของแมปนี้นะครับนะ เอ้า ตอนนี้ไม่มีทางออกเหรอ งง งง งงมากเลยเนี่ย เอ้า โอ้โห เดี๋ยวผมสร้างทางออกก่อน เอ้ย ทางเข้าก่อน โอเค ได้แล้ว โอเค ก็มี ประมาณนี้นะสำหรับโซนเก่า ไปด้านขวาครับ อันนี้อลังการสุดแล้ว ผมทำนานมาก เครื่องเล่นนี้ครับ เครื่องเล่น ตะลุยเมืองหิมะนะครับนะ ตรงมาก็จะมีหิมะ ข้างทางครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับนะ เราค่อยพามาทัวร์อีกคลิปหนึ่ง ละกัน อันนี้ก็เป็นพ็อปข้างๆนะครับนะ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งเหมือนกัน แต่นี่ไม่ได้สร้างเองนะ อันนี้ไปโหลดของเขามา โหลดดีมา แพงมากครับอันนี้ นี่เป็นล่องแก่ง แก่งล่องแก่งมหัศจรรย์นะครับนะ ก็จะมีร้านขายของ มีร้านห้องน้ำ เอ้ยไม่ใช่ มีห้องน้ำนะครับนะ อันนี้เป็นชิงช้าที่ทุกคนต้องมาครับ ชิงช้าไทยแลนด์นะ มีสีแดงขาวน้ำเงินนะครับนะ ถ้าใครไม่มาแสดงว่าไม่ใช่คนไทยนะ โอเค ตรงมาก็จะเป็นสะพาน และข้างล่างนะครับนะ ก็จะเป็น เป็ด เป็ดนะครับนะ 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 ไปนั่งเป็ดดีกว่านะครับนะ เป็ดที่อยู่อันดับ8หรือเปล่าครับ อันนี้ไม่น่าใช่นะ อันนั้น น่าจะหงส์นะครับนะ อันนั้นน่าจะลิเวอร์พูลนะ แต่อันนี้เป็ดครับ เป็ดครับ เป็ด โอเคนะ โอเค อย่าดราม่านะครับ อันนี้จะเป็นหอคอยชมวิว นะครับนะ ก็เจอแผนที่แมปอีกแล้ว เป็นป้ายไว้อะไรนะครับนะ แล้วก็วนมาตรงนี้ครับ ทางเข้าห้องน้ำไม่มีทางเข้างงนะ งงนะครับนะ มันจะเป็นเครื่องเล่นตริ้วมหัศจรรย์อีกแล้ว ครับนะตริ้วตริ้วตริ้วโอเค ขึ้นมาตรงนี้ก็จบแล้วนะสำหรับสวนสนุกนี้ นี่ครับวนมาตรงรูปปั้นนะครับนะ ตอนนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสครับ เพราะว่าใกล้ถึงเทศกาล คริสต์มาสแล้วนะครับนะ นี่วงดนตรีหมอลำ ตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับนะ โอเค นี่ก็จะเป็น คร่าวๆนะ ยังไม่ทั้งหมดนะ อาจจะมีเพิ่มเติมในอนาคตนะครับนะ โอเค นี่คือป้ายนะครับนะ เดี๋ยวสอนทำป้ายนะครับนะ จะสอนทำป้ายในคลิปหน้าแล้วกัน รวมๆแล้วเนี่ยป้ายแบบไว้อะไร ป้ายอะไรแบบนี้นะน่าจะมาสอนทำนะ แต่ใครบางคนอยากทำนะครับนะ ผมก็ได้สูตรจากช่องหนึ่ง อะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับ ที่เขาชอบเล่นแบบนี้นะครับนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็อาจจะ สั้น ก็สั้นนะครับสรุปสั้นแค่นี้ครับ คลิปสิไม่ใช่สนุก โอเค อาจจะมีอย่างอื่นที่ผมไม่ได้รีวิวหรืออะไรนะครับนะ ก่อนปิดคลิปเราไปดูสวนสนุกของเพื่อนดีกว่านะครับนะ แต่ในย่านนี้ใครรวยสุด โอ้โห มีคนรวยเพียบเลย ไปไปไป โหกระตุกเลยครับเนี่ยสวนสนุกเพื่อน โอ้โห อลังการ The Crazy Theme Park เอ้า แล้วเราจะลงยังไงเนี่ย ลงไปสิ เอ้า โอ้ยังโหลดไม่เสร็จเลยครับเนี่ย กระตุกมากเลยนะครับนะ กระตุกจัดเลยอะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ทำไมได้ตั้ง5ดาว ผมได้แค่5ดาวเองก็5ดาวเหมือนกันอะไรเนี่ย โอเคตรงมาดีกว่า โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย มีที่จอดรถด้วยครับ พีจอดรถ อันนี้ก็โอ้ใหญ่อยู่นะ 4ดาว โอ้ยังโหลดไม่เสร็จเลยอะ คนทำไมมีแค่หัวกับ ขาล่ะ ตอนนี้เป็นไดโนเสาร์ทำไมเป็นแต่ร้านไดโนเสาร์กับร้านน้ำ ก็ทำไมก็ทำทางกว้างจังครับเนี่ย อันนี้คือ อ๋อว่า คือที่ อ๋อไม่ใช่นึกว่าที่ฟาร์มเงินไม่ใช่ครับ คือโต๊ะกินข้าว ไปเรื่อยๆนะครับ คนไหนรวยสุด คุณ ราคุณเจคู10อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่มีเจ้าของ โอเค อันนี้ก็ไม่มีเจ้าของเหมือนเดิมครับ โห ผมเห็นแล้ว อันอลังการงานสร้าง เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับ เมื่อกี้ครับ นี่ครับ โอ้โห พี่ทำอะไรเนี่ย อ้าว Thanks for coming ขอบคุณที่มา ฮะ อะไรเนี่ย มีที่จอดรถ เดี๋ยวต้องเอาที่จอดรถลงมาจากข้างบนนี้ แล้วก็ ทำไม งง นี่คือใครครับ เจ้าของ เอาคนไทยเหรอ อ๋อ ใช่ครับ คนไทย คนนี้คือคนไทย อุ้ยสวยนะ คนไทยทำเนี่ย อุ้ยมีพวงอย่างนี้ด้วย อันนี้เขามี Robux หรือเปล่า นี่ โอ้โห คืออะไร ถ้ำเหรอ ไม่ไปดูแล้วกัน ตอนนี้จะเป็น Desert Land แดนทะเลทราย โอเค เฮ้ยเขาดีอยู่นะ ทำดีอยู่นะ มินิคาเฟ่เข้าไป เฮ้ย มีน้ำด้วยป่ะข้างล่างเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่าน้ำ อุ้ยสวยนะ สีม่วง สีม่วง ม่วง นู่นก็ม่วง อันนี้ก็ม่วง ม่วงหมดเลย ข้างล่างคืออะไร อุ้ยเขาทำเหมือน ทำไมเขาทำที่เหมือนดูเล็กนะ แต่ว่าเขาทำในโรบิทได้ดีมาก ผมไม่มีธีมอะไรเลย ทำอะไรไม่รู้ อ๋อ ของเขาเป็นแบบเก่าเหรอ โมเดลเก่านะเนี่ย หรือเปล่า ใช่ มันเป็นโมเดลเก่านะครับเนี่ย โอ้ แล้วเขาทำรถไฟเหาะได้ดีมาก ผมทำเป็นแบบ ไม่รู้อะ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย พี่มันเป็นทาง เอ้า มันเป็นบันไดเหรออันนี้ เพิ่งรู้ นึกว่าเขาจะทำเป็นทางเข้า ที่แท้เป็นบันไดครับ เล่นตั้งนาน เล่นก่อนใครนู่นยังไม่รู้ เพิ่งมารู้จริงๆครับเนี่ย เพิ่งรู้จริงๆ นึกว่ามันเป็นไอ้นี่ทางเข้า WC นี่ห้องน้ำใช่ไหม อ๋อใช่ ถึงแล้วผมจะออกจาก สวนสนุกนี้ยังไงเนี่ย มันมีกำแพงบังอยู่เนี่ย ออกก่อน เขารวยมากเลยนะครับคนนี้เนี่ย เราไปปิดคลิปที่สวนสนุกเราดีกว่านะครับนะ โอ้โห แบตหมดแล้ว นะครับนะสำหรับสวนสนุกนี้ กระตุกมาก ขอดูก่อนอะไรเนี่ย โอเค ผมปิดคลิปกันเลยดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับแบบนี้ครับ บ๊ายบาย